ก่อนรับชมฝากกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยครับ สวัสดียามเย็นของวันที่อากาศร้อนมากนะครับ ตามที่ผมเคยทำคลิปไป ที่ถ่ายรูปน้องออกไข่ให้ดูนะครับ แล้วมี คนมาคอมเมนต์ขอชม ของน้องนะครับ นี่นะครับข้างหนึ่งก็คือนิ้ว โดนห่านนะครับ กินไป ข้างนี้หมดยวงเลยครับ เหลือแค่นี้แหละ นะครับ ก็เลี้ยงมาตั้งแต่เล็ก จนคุ้นนะครับ ไม่รู้น้องเป็นอะไรดื้อมากนะครับ ตอนนี้ นะครับ ก็ตอนนี้ก็จะมา ทำคลิปให้น้อง เสียวนะครับ หรือว่าทำให้น้องออกไข่โดยที่ ไม่ต้องใช้ตัวผู้นะครับ ก็จะมีอยู่2รูปแบบ ก็คือรูปแบบลูบจากข้างหลัง ลงไปหาโคนหาง แล้วก็ลูบใต้ท้องขึ้นมานะครับ ปัจจัยที่สำคัญที่เราจะทำให้ไก่พื้นเมือง ออกไข่โดยที่ไม่ต้องใช้ตัวผู้ ได้ก็คือ 1 ไก่ต้องคุ้น นะครับ ค่อนข้างคุ้น คุ้นมากๆเลย ข้อ2ไก่ต้องไม่เคยมีประสบการณ์ เสียวกับตัวผู้นะครับ หรือว่าผสมพันธุ์กับตัวผู้เลย อย่างตัวนี้นะครับ ตอนนี้น้องก็ไข่อยู่นะครับ ผมก็ทำ ที่หายไปจากคลิปก่อนก็คือช่วงนั้นน้องไข่แล้วน้องโทรมนะครับ จนถึงกับขั้นเหมือนจะป่วยก็เลย หยุดคลิปหายไปหลายเดือนมาก แล้วน้องก็ทยอยไข่ออกให้ผมเรื่อยๆนะครับ ไข่ตลอด พอถึงเวลาพอน้องโทรมผมก็จะหยุดไม่ทำ ตอนนี้น้องก็ไข่ครับ เพราะผมทำไปก่อนแล้ว ผมก็ลืมว่าจะทำคลิปให้ทุกคนดู <coughs> นะครับ ก็ เดี๋ยวมาลองดูวิธีแรกกันก่อน แล้วจะให้สังเกตอาการน้องว่าเวลาน้องเสียวน้องจะมีอาการประเภทประมาณไหน อย่างลักษณะนี้นะครับ จับปุ๊บเหมือนลักษณะลูบนะครับ ลูบเอามือลูบสอดเข้าไปในก้นนะครับ น้องหยอดตูดปุ๊บ ลักษณะนี้นะครับ เนี่ยลักษณะนี้ก็จะเป็นอาการที่น้องค่อนข้างเสียว แต่นี่น้องยังไม่เท่าไหร่นะครับ ถ้าน้องเสียวจริงๆน้องจะต้องสลัดปีก เหมือนกับไก่เวลาโดนทับนะครับ เวลาโดนตัวผู้ปี้พูดง่ายๆนี่คือลักษณะที่หนึ่ง ดูใกล้ๆนะครับ ก็คือ ลูบ จากช่วงปีก นะครับ ช่วงปีกนี่นะครับ ช่วงปีกนี่ไล่ลงไป ให้อยู่ตรงช่วงนี้นี่ แล้วก็มาเข้าตรงซอยตูดนะครับ แล้วก็ลูบเข้ามาให้มันมาจดตรงนี้ นะครับ แล้วน้องก็จะไข่ แล้วอีกวิธีหนึ่ง ลูบจากใต้ท้องนะครับ ลูบขึ้นมา นี่นะครับ สอดนิ้วเข้าไป2นิ้วใต้ท้อง จะมีช่วงสันอก สันอกเราไม่เอา เราลูบข้างเหมือนช่วงซี่โครง ช่วงซี่โครงซี่สุดท้ายลูดขึ้นมาให้มันมาชนข้างบนนะครับ มันจะมีคล้ายๆผนัง ลูดขึ้นมาให้มันมาชนก็คือใช้2นิ้วนิ้วชี้กับนิ้วกลาง ลูดขึ้นมา ปื๊ดขึ้นมาน้องก็จะมีอาการคล้ายๆกันก็คือจะตูดหย่อนน้องจะหนีแล้วครับไม่อยากเสียวซะแล้ว ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะครับอากาศดีๆ แค่ผมเอื้อมมือไปอย่างเงี้ยน้องก็จะหลบลูบตัวลงเลยนะครับลูบตัวลงเหมือนจะให้ปี้เลยแต่ตอนนี้อากาศมันร้อนมาก ก็คาดว่าน้องคงไม่มีอารมณ์ด้วย ก็เอามาบอกตามสัญญานะครับ อย่าลืมนะครับ วิธีที่1ลูบจากสันหลังบน ช่วงขาช่วงนี้นะครับ ช่วงนี้ ช่วงครึ่งหลัง ลูบลงไป ลูบลงไปให้ชนก้น อย่างนี้นะครับน้องก็จะเสียวละ แล้วก็อีกวิธีหนึ่ง ใช้2นิ้วนิ้วชี้เกิดนิ้วกลางลูดจากใต้ท้องขึ้นมา ให้ชนบริเวณกระดูกช่วงด้านบน ให้มาถึงตรงก้น นี่นะครับตรงช่องไข่นี่ช่องไข่ ลูดขึ้นมาให้ชนตรงกระดูกช่วงนี้ นะครับนี่คือวิธีที่ผมติดค้างไว้ แล้วผมก็นำมานำเสนอให้ทุกคนได้ดูแล้ว ให้ชมหน้าน้องเด็ดเดี่ยวอีกสักครั้งไก่ที่ เลี้ยงมาตั้งแต่เล็กนะครับ เล็กมากเลี้ยงเพราะว่าน้องโดนห่านกินขาให้ชมเท้าน้องอีกสักรอบ นี่นะครับเท้านิ้วหาย ขาหายนะครับจริงๆมี2ตัวอีกตัวนึงเป็นตัวผู้ ตัวนี้เป็นตัวเมีย แล้วคลิปต่อไปจะทำอะไรเกี่ยวกับไก่ นะครับมีอีกนะครับเกี่ยวกับไก่อาจจะมีอีกคลิปนึง ก็คือเช็คเพศไก่โดยเช็คได้ตั้งแต่ ไก่เป็นลูกเจี๊ยบตัวเล็กๆเลย ซึ่งผมก็มีอะไรหลายๆอย่างที่ผมเรียนรู้ด้วยตัวเองนะครับซึ่งผมศึกษาจากการจับ ไก่ตัวผู้กับตัวเมีย แล้วก็เทียบลักษณะของกระดูก แล้วก็นำไปใช้กับลูกไก่ ซึ่งให้ผล 99% นะครับผิดผมเคยจับผิดมาแค่เปอร์เซ็นต์เดียว ก็คือ100ตัวผิดตัวเดียว แต่ผมก็จับไม่ถึง100ตัวหรอกเพราะผมไม่ค่อยได้เลี้ยงไก่นะครับ เพราะผม เป็นสายชอบแมลงกับสัตว์เลื้อยคลานนะครับเนี่ยครับลักษณะนี้ ปึ๊บนะครับน้องก็จะจืดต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 ืด นะครับยังไงก็ตามหน้าคลิปนะครับอย่าลืม หากชอบ ก็กดไลค์ให้ด้วยนะครับ แล้วถ้าคิดว่าคลิปของผมมีประโยชน์ ก็อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆชมด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับคลิปหน้าเรามี คลิป ต่อเนื่องต่อกันไปอีก อาจจะใช้เวลาสักระยะหนึ่ง ถ้าผมไม่ติดอะไรมาก แต่ถ้าผมติดก็อาจจะใช้เวลานานนิดนึง เพราะว่าผมก็เป็นคนทำงานประจำนะครับ ไม่ค่อยมีเวลาที่แน่นอน ไม่ได้ตั้งอกตั้งใจทำคลิปแบบ เป็นอะไรก็ มีอะไรที่มีความรู้ก็นำมา เสนอให้ทุกคนได้ดูกัน ก็ ท้ายคลิปฝากน้องเด็ดเดี่ยวไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ กับคลิป ใน channel ของคนบ้าคืนถิ่นนะครับ ท้ายนี้ข้าให้น้องเด็ดเดี่ยว bye bye นะครับ bye bye ขอบคุณครับ สวัสดีครับ หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ